สื่อมวลชนสภานักเรียน โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์ Joseph Upatham Student Council Media
Oh, 아무것도 안 했는데 왜 시간은 벌써 세 시. 아이스 아메리카노 마셔도 왜 더 후끈후끈하니. 태양은 우릴 놀리고 아스팔트 온도 오십 도. Wow. 원해요 에너지 차갑거나 아예 뜨겁게. Summer magic 반짝인 그 ocean 위로 난 벌써 날아. Go go airplane 번개처럼 날아가. Cloud 파도 속 나를 던져버리게. Yeah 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 yeah. Let's power up. 까맣게 다 타버릴 거예요. 바나나 바나나나 바나나 바나나나 바나나 바나나나. Let's power up. 놀 때 제일 신나니까요. 선생님은 내게 말씀하셨죠. 놀 때도 일할 때도 즐겁게 해. 그래 난 유달리 반짝거려줘. 뜨거운 거 차가운 거 It's mine. Go go airplane 번개처럼 날아가. Cloud 파도 속 나를 던져버리게. Yeah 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 yeah. Let's power up. 까맣게 다 타버릴게. Go go airplane 태양 위로 날아가. Dive into the sky 완전 소름 돋았어. Yeah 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 yeah. Let's power up. 까맣게 다 타버릴 거예요. 바나나 바나나나 바나나 바나나나 바나나 바나나나. Let's power up. 놀 때 제일 신나니까요.
ไอ้เพื่อนนั่นหมวยของเราปะดูดิ ใส่เสื้อกระดุมจะปี้อยู่แล้วนะ มันน่าตลกอ่ะกล้าใส่ได้ยังไงวะ แงนายจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะการที่นายพูดแบบนั้นน่ะ นายอาจทำให้คนคนหนึ่งสูญเสียความมั่นใจไปเลย ถ้าเขารู้เขาจะรู้สึกยังไง เราว่านายไม่ควรพูดแบบนั้นนะ เฮ้ย อะไรนักหนาวะแค่นี้เอง เดี๋ยวขอถ่ายรูปไอ้มวยโบดด้วยดีกว่า
ลำดับต่อไปให้นักเรียนเบรก ห้า นาที ก่อนที่เราจะมอบเกียรติบัตร ทางโรงเรียนได้เตรียมของเบรกไว้ด้านหลัง เชิญไปหยิบได้เลยค่ะ
ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
อืม รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันไดเกียวล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้น้ำมันไดเกียวกันทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องติดสตาร์ทติด
เฮ้ย น้องอะ น้องอะครับ เออ น้องนั่นแหละ นี่ใช่เป็นน้องปะ ใช่ครับ น้องเอารูปแฟนพี่เราเป็นคนทำไม เออ ผมแค่เล่นๆกับเพื่อนเฉยๆพี่ แค่เล่นๆนะน้อง ได้
ลำดับต่อไปขอเชิญคุณผู้อำนวยการธันวามามอบเกียรติบัตร โฟร์ ดี สียอแซฟด้วยค่ะ
นายสิทธินนท์ปิยะ นายสุปกรณ์ปฏิสนธิ นายนฤศรพงษ์ปีเปรม นายศิรวิทย์ผู้ทอง นายภูวนาถคำแสง
ลำดับต่อไปขอเชิญนางสาวพรชนกดวงจินดา และนายสรพัฒน์โคชัยศรีกล่าวปิดพิธีการมอบเกียรติบัตร โฟร์ ดี สียอแซฟพร้อมทั้งโชว์ชุดพิเศษจากนักเรียนของเราขอขอบคุณค่ะ
At this point, this is the end of our Picturesque of Sunset Show. Our orange color is inspired by our school identity, known as Kondi Si Yosef, which is Ora et Labora. We, Joseph Upatham students, think positively, communicate well, behave well, and are smart. Thank you.
สำหรับการแสดงสีส้มของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า Picturesque of Sunset นะครับ สีของเราได้ inspiration มาจากคนดีสียอแซฟครับ ด้วยการคิดดีพูดดีทำนะครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนยอแซฟของเรานั่นเองครับ Ora et Labora นั่นเอง
Yeah, yeah, yeah. I'm a lady. Put your hands in the air. You know what I mean, girl. No stand, no man.
สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์
ยอยอยออาปาอาปาปาปายอยอปายอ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 ยะยะยอยอยอแฮยอยะแฮยอยะยะยะอายะแยยะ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 
No sad, no mad, no worry. Do exercise, not just go party. Are you ready to be number one? You can do it, you can do it, you can do it from your heart. You can do it for your healthy, wealthy, happy. Are you ready? Be like me. It's all about determination, your motivation, your dedication will be your power. Do it jogging, do it swim, going to gym. Don't forget to shower, bitch. เตรียมตัว ไปซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายหน้าหน้าแล้วหลังหลังแล้วหน้าแล้วหน้าแล้วหลังหลังแล้วซ้ายซ้ายซ้ายแล้วขวาซ้ายฮะเฉียงเฉียงเฉียงเฮ้ยขวาขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้าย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 ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา ออกกำลังกายกินผักผลไม้แล้วก็ออกกำลังกายกินผักผลไม้สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์
ยอยอยออาปาอาปาปาปายอยอปายอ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 ยะยะยอยอยอแฮยอยะแฮยอยะยะยะอายะแยยะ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 
Awesome! Keep going! Come on! You can do it, you can do it! Keep breathing. Almost there. Let go, let go, let go, let go. Well done.